สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดิน มาไกลมาก ขับรถมาไกลมาก บ้านข้างบน เสียงน้ำตกทุกคน เสียงน้ำตก ก็มีคนมาเดินนะทุกคน มาเดินออกกำลังกาย เสียงน้ำตก อุ้ย เอา ดู เอาลงไปข้างล่างแล้ว ตัวรถตัดหญ้า รถน้อย โอ้ น่ารักอะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อย ดูบ้าน บ้านพัก บ้านสมัยเก่านะทุกคน ฟินแลนด์ โอ้ย ดู <laughs> ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูดิ บ้าน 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 พาเลาะชมบ้านเมืองฟินแลนด์นะคะทุกคน ทะเล ทะเลส่วนตัวนะคะทุกคน นี่ก็คือ ดูสิ ทะเลยามเย็น ยืนคอยใครคะ โอ้ เนี่ย มีโบสถ์ โบสถ์ไม้สวยๆ อื้อหือ ทะเลใหญ่นะเนี่ย โบสถ์สวยนี่ โบสถ์สวยงามมากทุกคนดูดิ โบสถ์ไม้เก่า ตกทะเลด้วย ทะเล เสียงนกจิกจักจิกจัก ตอนนี้แบบใบไม้กำลังเขียวขจี สวยงาม ทุกคนเอ้ย มองไปทางไหนก็มีแต่สวยๆ ดู จะให้ดูโบสถ์ โบสถ์ไม้ สวยไหมทุกคน โบสถ์เก่านะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ เป็นสถานที่เก่าแก่ เดิน เดิน เดี๋ยวไปดู ไปเดินดู อันนี้มันไฟเวท เขาไม่ให้เข้า เดินได้ข้างล่างทุกคน นู่นสองหนุ่ม แล้วเขาก็มีแผนที่ให้ดูนะทุกคน ที่เที่ยวเยอะ โอ้ ดูเขาตัดต้นไม้ใหญ่ สองต้น ดูดินะ แต่เขาก็ปลูก เดินออกกำลังกาย พาเดินชมหน้าร้อนฟินแลนด์เด้อทุกคน ดูที่ตัดหญ้า รถตัดหญ้า ตัดอย่างนั้น มันก็น่ารักนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ฉลาดมากเลยเนี่ย เอา ลงน้ำ เออ ถอยกลับดูดิทุกคน รถตัดหญ้า พาเดินดู เลาะเลาะ เสียงน้ำตกทุกคน โอ๊ย โน่น ผู้บ่าวไปรออยู่ตรงนั้นแล้ว เด้อเด้อ โอ้ น้ำตก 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 น้ำตกเหรอ โอ๊ย อ๋อ เนี่ย โน่นน้ำตก ทำน้ำตก ตกมาทางนี้ ทำดีดี ต้นอะไรเนี่ยทุกคนดูดิ เขาไม่ตัดนะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูน้ำพุ โอ้ ดูบ้านคนรวย สวยมาก ข้างบนนั่นบ้านคนรวย บ้านคนรวย ไป เดินไปน้ำตก
If we can go back that way.
เออ
We can walk down to the
ดาวแฮป มีน้ำตกด้วยทุกคนดูสิ น้ำตกสวยสวย สวยไหมทุกคน น้ำตก พา โอ้ ดูต้นไม้ใหญ่ สวย ทุกคน ดูบ้านคนรวยเลยทุกคน ฟินแลนด์ก็รวยรวย คนรวยก็รวยรวย สวยมากเลยตรงนี้ สวยไหมทุกคน ดูดิ สวยงามมากๆ บ้านสวย มีคนอยู่เด้อทุกคน สวยงาม ดูดิ สวยสวย ภูเขา อุ้ย บ้านสวย สวยงาม สวยงาม
I think in ทะเล but has to be.
อ๋อ ทะเล ทะเลสาบเหรอ
Because they take water to river. They not take same.
โอ้โห ดูเขาสร้างโบสถ์นี่ ทุกคน นานมากเลยเนี่ย 1780 สวยไหมทุกคน วิวสวยไหมทุกคน บ้านเก่าๆ เนาะ ของคนฟินเนี่ย โอ้ บ้านเก่ามาก เดินขึ้นเขาทุกคน อุ้ย นกน้อย นกสวยๆ เนี่ย นี่เราเดินมาจากทางนู้นทุกคน เห็นโบสถ์ไหม โบสถ์ ดู นกน้อย พาเดินชมความงามของธรรมชาติ นี่เขามีไว้ที่ให้แดนซิ่งด้วย มาจัดงานได้ น่าจะมาเช่าห้องนอนได้นะ ดูดอกไม้ สวยงาม อลังการล้านห้า ดูความสวยงามของดอกไม้ทุกคน จะกลับแล้วเดินไปหารถกันทุกคน เขาก็อยู่กัน บ้านเรือนเก่าๆ
That's ห้องน้ำ
อ๋อ ดอกไม้สวย <laughs> ดอกไม้สวยมากๆ เลยทุกคนดูดิ ดูดอกไม้กับห้องน้ำสวยมากๆ เลย โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย